กลับมาสู่ในช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ Pick Up Digest ครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับแขกรับเชิญนะครับน้องหง วันนี้แขกรับเชิญนี่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
ค่ะ
หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นแต่พี่เชื่อว่าผลงานที่ออกมา
อืม เยอะมากๆแน่นอน
ทุกท่านอาจจะเคยเห็นนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่าอยู่ในรถซิ่ง
ค่ะ
อยู่ในรถแต่งทั้งเจ็ตสกีมอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์นะครับรวมถึงต่อไปนี้จะมีอีโคคาร์ที่จะออกมาเป็นแบรนด์สินค้าของพี่คนนี้เขาด้วยใช่
อืม เยอะมากๆเลย รออีกนิดนึงอ้าวพูดเยอะขนาดนี้อยากรู้จักแล้วล่ะค่ะ
อยากรู้จักไหมอยากรู้จักนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โอนะครับผมพี่โอเมเกอร์ไบค์ครับผมพี่โอสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ ค่ะ
พี่โอแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าพี่โอชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
อ่าครับผมภัทรพงษ์ลือเนตรนะครับ
ครับผม
ครับชื่อในวงการก็โอเมกะไบต์
โอเมเกอร์ไบค์
อ่า
ครับผม
นะครับหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นหน้า
ค่ะ
ครับ
วันนี้ครับได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว
อยู่นี้แล้วใน Pick Up Digest <laughs> ต้องจิ้มต้องจิ้ม
ตัว <laughs> ต้องจิ้มหน่อย
ครับผม
นะพี่ถามนิดนึงดีกว่านะครับก่อนที่พี่จะมาเป็นพี่โอเมเกอร์ไบค์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรมาครับ
เราเริ่มจากธุรกิจโรงชุบ
ครับ
ค่ะ
เรามีโรงชุบเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มสร้างเครื่องจักรขายโรงงานญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เริ่มมาทำจิ๊กรถยนต์
อืม
ครับ
โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมแข่งในเจ็ตสกีมอเตอร์ไซค์รถยนต์ตั้งแต่วัยรุ่น
ครับ ครับ
อืม
เราก็เลยมองเอ้ยมันมี
ตอนนี้พี่ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
เอาวัยรุ่นอยู่ครับ
อย่าบอกว่าตอนวัยรุ่นนี่พี่
<laughs> อ๋อครับครับครับก็คือเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้ว
อ๋อ
โอ้โห
อ่าครับผมประมาณนั้น
ตอนนี้ ครับพี่
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเริ่มมีธุรกิจที่เป็นลักษณะของการออกแบบ
ใช่ครับ
การคิดสร้างสรรค์
อ
ครับ
ต่างๆแล้วณวันนี้ที่มาจับมีธุรกิจอะไรบ้างทำอะไรอยู่พี่นะตอนนี้
ืม
ถ้าเกี่ยวกับรถยนต์ถ้าเกี่ยวกับวงการอะไรตกแต่งเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะพวก accessory part แต่งทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มที่เจ็ตสกี
เจ็ตสกีก่อน
อ่า
นะฮะ
พี่เริ่มที่เจ็ตสกีก่อนเลยใช่ไหมเพราะ
ใช่ครับ
ก็คือพี่โอชอบแข่งเหรอคะ
พี่แข่ง
ใช่
หรือว่า
อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อทำอะไรบ้างพี่ของเจ็ตสกี
เจ็ตสกีผมก็จะมีชุดคอ
ครับ
เลี้ยว
ค่ะ
อ่า
นะฮะสกูป
ครับ
อ
โบโตบ็อก
ครับ
ืม
พวกปากแต่ต่างๆใช่แล้วก็เป็นพวกฝาสูบแต่ง
ต่างๆนะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเริ่มต้นเลยทำ
อ๋อ
ใช่เริ่ม
เริ่ม
ของเจตสกีก่อน
ต้นเลยครับครับ
ที่เจ็ตสกีก่อนแต่ว่า
อ่าแล้วหลังจากนั้นคือเป็นยังไงต่อคะพี่โอ
ก็เริ่มเข้ามาในส่วนของมอเตอร์ไซค์
อืม
มอเตอร์ไซค์เพราะเครื่องยนต์มันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ
ครับก็เริ่มเป็นพวก ใช่ก็คือเข้ามาส่วนอะไหล่แต่งรถ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีรุ่นพี่นะแนะนำเฮ้ยทำไมไม่ทำในเมื่อเรามีเครื่องจักรแล้ว
ครับ
ลองดูใช่ไหมคะ
ใช่มีของครบแล้วนะพี่มีอุปกรณ์ครบอ่ะเนาะ
ครับ
อ๋อพี่โอนี่คือถือว่าเป็นโรงงานเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่เราเป็น factory เราก็ทำอุปกรณ์ให้ทีมแข่งเยอะ
ครับผม
อืม
นะฮะก็คือเริ่มมอไซค์ก็เริ่มมาจากพวกรถโซนิก
อะไรบ้างพี่บอกได้ไหม ครับ
อืม
KR รถสมัยก่อนเลย
รถที่ชอบแต่งกัน
ทำอะไร
ใช่
ค่ะ
บ้างพี่ทำอะไรบ้าง
ก็มีเกียร์โยงแผงคอ
ครับ
ชุดสวิงอาร์ม
ครับ
อืม
โหเยอะครับ
เยอะมาก
ชุดแฮนด์มันเยอะ product มันเยอะมาก
ก็คือแทบจะทุกอย่างเลยใช่ไหมคะคือที่เป็น detail ของมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาง่ายๆประกอบได้เกือบหนึ่งคันนะเนาะ
อ่า
แถวนั้นเลยครับ
เกือบได้ทั้งคันเลยนะก็คือเป็นของแต่งของพี่หมดเลย
<laughs> ครับแถวนั้นเลย ครับ
นะครับหลังจากนั้นมาหลังจากมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เป็น
อืม
เนี่ยนะครับรถยนต์เลยรถกระบะครับ
รถยนต์
อืม
คอมมอนเรล
รถกระบะ common rail ก่อน
รถกระบะก่อนค่ะ
ใช่
ทำอะไรบ้างพี่ของ common rail
คอมมอนเรลถ้าเริ่มเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นพวกงานห้องเครื่องก่อน
อ๋องานห้องเครื่องอย่าง
อ๋อ
ใช่ครับ
เช่นอันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับยกตัวอย่างตัวนี้ครับ
อ่า
อันนี้คืออะไรคะพี่โอ
ตัวปิด ตัวโซ่
ตัวปิดโซ่ด้านหน้านะครับโซ่
ลิ้นข้างหน้า ใช่ใช่
อืม
ก็คือถ้าเปิดฝากระโปรงมานะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะเป็นถ้าเกิดออกมาจากโรงงานก็จะเป็นฝาสีดำๆเป็น
ของ
ค่ะ
ใช่ใช่
พลาสติกสีดำๆ
อ่
ใช่
แต่
า
ใช่
นี่คือของแต่ง
ครับใช่ครับ
อ๋อโอ้โหอันนี้ไม่ใช่พลาสติกแน่นอน
ใช่
ครับอันนี้เป็นอลลอยอลูมิเนียมอลลอย
อลูมิเนียมอลลอย
อืมแข็ง
ใช่
นะครับก็
แรงมีสีสันด้วย
เพิ่มความสวยงามเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วมีอะไรพี่
ก็คือจะมีตัวฝาหน้านะฮะขอโทษ
ค่ะ
ก็เป็นตัวยักษ์ฮะตัวนี้ฮะ
นี่ใช่ไหมคะอ่า
จะเป็นตัวมันจะใช้คู่กันล่างบน
ครับ
พี่อ๋อนี้มีสีให้เลือกไหมคะ
นะ เยอะครับสีเลือกได้เลยแดงม่วงเขียวฟ้าน้ำเงิน
ก็
อ๋อไม่มีสีชมพูเหรอคะพี่อ๋อ
ถ้านึกภาพไม่ออกก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่
ครับประมาณนี้ครับ
อื
ต่อกันลงมาแบบนี้เนาะ
ม
ครับ
ฝาจะอยู่เยื้องๆประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมพี่โอคะอันนี้ถามหน่อยว่าจากมอเตอร์ไซค์มาทำเป็นรถยนต์เนี่ยค่ะ
ครับ
มันมีความแตกต่างกันไหมคะ
ไม่แทบไม่ต่างนะฮะ
อืมก็คือ
ไม่ต่างไม่ต่าง
เรียกได้ว่าวัตถุดิบอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนกันอยู่ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเราจะขยับเกรดอลูมิเนียมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
อืมค่ะ
ครับ มันจะมีถ้าเป็นรถเขาจะแบ่งเป็นซีรีส์6 6061 6063
ค่ะ
ครับ
เราก็จะเลือกวัตถุดิบที่
อ๋อ
ครับ
match กับรถ
ครับ
ค่ะ
ความทนทานแรง torque แรง G ที่หนีอะไรพวกนี้
พี่ไปหาความรู้ตรงนี้มาจากไหนครับ
อืม อืม
โอ้โหประสบการณ์ล้วนๆเลย
อ๋อ
คือไม่ได้มีในตำราใช่ไหมพี่ลองผิดลองถูกเอาง่ายๆคือการลองผิดลองถูกอย่างเดียวเลย
ไม่มีครับไม่มี ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าเกิดลองมาปั๊บใส่ปั๊บเฮ้ยมันละลายก็ต้องเอาใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่เปลี่ยนใหม่
ใช่ครับเปลี่ยนใหม่
นะก็ต้องเปลี่ยนเกรดของสิน เขาเรียกวัสดุใหม่
วัตถุดิบอ่า
ครับครับ material เปลี่ยนใหม่
ใช่ไหม เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียกว่าลงตัวแล้ว
ครับ ลงตัวแล้วครับแล้ววันนี้เราไม่ได้ขายในประเทศอย่างเดียวเราก็มีส่งออก
อืม
อ๋อย
โอ้โ
ครับ
อส่งออกด้วย
หเพราะว่าเป็นโรงงานใช่ไหมคะที่บอก
ใช่ใช่ใช่เราก็จะมีออเดอร์จากมาเล
บอกได้ไหมพี่ กำลังจะถามพอดีว่าไปไหนบ้าง
ครับมาเลเซียอินโด
ครับ ครับ
ก็คือเราแวกบ้านนี้บ้านเราใช่ไหมคะ
นะฮะ แล้วแวกเอเชียด้วยกันที่มีที่
ครับ
อืม
ใช้สเกลรถเหมือนเราคือรถกระบะ
ครับ
รถพาณิชย์
อืม
ก็จะเป็นตาปั๊มเลยเมกะไบต์
ใช่เป็นโลโก้เราเลย
ถ้าไปอยู่แถวนั้นถ้าเจอก็ถอดมานะครับ <laughs> นะเพราะว่าเราจะได้ส่งไปใหม่อีก
<laughs> ครับ ครับ
อืมเห็นว่าอันนี้ก็คือทำด้วย
นะ
ครับ
ที่บอกว่านี่
อันนี้
ตัวนี้เป็น
คือ
คืออะไรพี่
อันนี้เป็นท่อครับ
อืม
โทษนะครับตัวนี้เป็นท่อสูตร
ค่ะ
ท่อสูตรของ
ครับ เมกะไบต์เหมือนกัน
เมกะไบต์ใส่อะไรพี่
ตัวนี้รู้สึกจะเป็นของ น่าจะเป็น D-Max นะ
D-Max ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ฮะ
ตัวนี้คือตัวเทอร์โบ
ตัวนี้มันจะออกหลังเทอร์โบเลย
อ๋อออกโข่งหลังเทอร์โบเลย
ออกโครงหลังเทอร์โบเลยใช่
อืม
เป็นท่อสูตรนะครับก็
ถูกต้องใช่ครับ
ที่กันวิดวิดที่
นี่แหละครับนี่เลยตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้ใช่ไหม ผมจับตัวได้แล้วแหละ <laughs> ที่วิดวิดเสียงดังแถว
<laughs> เอ๊ะ
ครับตัวนี้เลย
หมู่บ้านวะเนี่ย
จะเสียงดังไปไหนเนี่ย
ใช่ ครับ
แต่ว่าวัยรุ่นชอบ
ใช่ครับถูกต้องครับ
<laughs> อ่า
แล้วก็ ให้สมรรถนะเพิ่มขึ้นไหมพี่
ตัวนี้นะถ้าใส่ท่อของเราเนี่ยคือของเรามีการ test dyno
ครับ
รถวิ่งแต่พอดีวันนี้ผมไม่ได้เอาใบ
ครับ
certificate มาให้ดู
ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่
นะพอดีไม่ได้เตรียมมา
ครับ
อืม
อย่างเนี้ยก็คือถ้าเรารถบ้านๆเลยเนี่ย step เนี้ยผมในรถบ้าน
ครับ ครับ
นะฮะรถบ้านรถใช้งานจริง
อืม
ครับ
หมายความว่าตัวเนี้ยใส่ปุ๊บ boost เพิ่ม
ครับ
ค่ะ
รอบมาเร็วขึ้น
ครับ
อืม
ครับ
อ๋ออากาศมันคลายง่ายขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
คลายง่ายขึ้นก็บูตได้ง่ายบูตได้เยอะขึ้นด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
อืม
นะครับก็ได้วัดไหมพี่ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่
อ๋อยังไม่อยากบอกเก็บไว้ก่อนได้ไหมครับตอนนี้
เก็บไว้ก่อนด้วยนะครับถ้าอยากรู้ครับต้องลองดูค
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
รับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ต้องลองใส่ดูนะครับนอกเหนือจากใช่นอกเหนือจากในส่วนของท่อสูตรแล้วเห็นว่ามี
<laughs> ค่ะแล้วสำหรับตัวนี้อ่ะ ค่ะ
product ล่าสุดนะตอนนี้
ครับ
คืออะไรพี่
คือเป็น งาน Kevlar
ค่ะ
นะฮะงาน Kevlar
ครับอธิบายหน่อยดิพี่งาน Kevlar ที่พี่เป็น product ชิ้นล่าสุดเป็นยังไงพี่
เดี๋ยวเริ่มด้วยลายผ้าก่อนเลย
อ่า
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือผ้าลายหนึ่ง นะฮะ
ผ้าลายหนึ่ง
ไม่รู้กล้องจะซูมถึงหรือเปล่า
หมายความว่าไงพี่ผ้าลายหนึ่ง
ผ้าลายหนึ่งตามันจะเล็กถักมาทีๆ
อ๋อทีหน่อยใช่ไหมคะ
นะฮะไม่รู้กล้องซูมได้หรือเปล่า
อย่างนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะพี่โอ
ประโยชน์ของมันเลยเนี่ย
ครับ
จริงๆค่อนข้างเยอะมันเป็นคาร์บอนสังเคราะห์
ครับ
ค่ะ
นะครับมันจะให้แรงยืดหยุ่น
ครับ
สังเกตไหมถ้ารถมีพวกไฟเบอร์ไม่ใช่ไฟเบอร์ มีตัว Kevlar ตัวนี้เข้าไปเป็นส่วนเกี่ยวข้องของพวก
ครับ
accessory part
ครับ
อืม
สังเกตว่าชนจะไม่แตก
เพราะมันเหนียวใช่ไหม
อ๋อ
ใช่มันจะเกาะตัว
แต่ต้องเป็น Kevlar แท้
ใช่นัก Kevlar แท้
Kevlar แท้เพราะว่ามันจะยึดกันอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ ครับถูกต้องนะตัวนี้ก็
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวให้ดูเรื่องดูลายผ้าก่อนเนาะว่าผ้าเป็นยังไง
อ่า อันนี้ลายผ้าคือแบบอย่างที่พี่โอบอกว่าลายหนึ่งก็คือเป็นทีทีหน่อยค่ะ
ลายหนึ่ง ใช่ ใช่ตัวนี้จะทางต่างประเทศนิยม
ค่ะ
ครับ
แต่คนไทยไม่ใช่ครับ
นิยมตัวนี้เหรอคะ
ลายสอง
อันนี้คือลายสองลายสอง
ลายสองคือ
ใช่ตาจะใหญ่ขึ้น
ต่างกันยังไงคะ อ๋อก็คือไม่ถี่เท่าตัวนี้
เราสังเกตดูใช่ใช่ลองดู
ไหนลองเทียบกันดู
ครับต่างความต่างเห็นเลย
อ่าความต่างเห็นเลยอันนี้คือจะถี่กว่าแล้วก็แน่นกว่า
เนี่ย ใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่กว่านิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อืมแล้วอย่างนี้คือถ้าขนาดของเส้นที่ต่างกันอย่างนี้มันต่างกันไหมคะ
ประโยชน์คุณสมบัติความยืดหยุ่นความ
คุณสมบัติอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับตัวนี้จะต้องต่างกว่า
ทนทานก็ต่างกัน ดีกว่า
ดีกว่า
อืม
ถึงว่านี่ครับคนไทยจะไม่ค่อยชอบตาหนึ่งเพราะอะไรมันเล็ก
มันเล็กใช่ใช่
ใช่ไหม
อืม
ใส่แล้วเหมือน Kevlar ปลอมอะไรเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมถ้าพูดกันตรงๆนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ครับ